สวัสดีค่ะ ร้านแว่นตา Eyebiz Center ยินดีต้อนรับค่ะ สนใจรับบริการด้านไหนดีคะ
อ๋อสวัสดีครับร้านนี้มีนักทัศนมาตรไหมครับ
มีค่ะ ร้านเรามีนักทัศนมาตรตรวจวัดสายตาทุกวันและทุกสาขาเลยค่ะ
แล้วตอนนี้มีโปรโมชั่นมีลดราคาบ้างไหมครับ
มีเยอะเลยค่ะ ตั้งแต่เปิดบิลมายังไม่มีบิลไหนเลยที่ไม่ลดราคา ทุกบิลลดราคาสูงสุด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แถมผ่อนได้ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ สาม เดือนค่ะ
แล้วตอนนี้ที่ร้านมีโปรโมชั่นแบบเด็ดๆเลยไหมครับ
สนใจเป็นโปรโมชั่นไหนดีคะ กรอบพร้อมเลนส์เลยไหม กรอบอย่างเดียว หรือว่าเลนส์อย่างเดียวดีคะ
เอาโปรโมชั่นแบบคุ้มๆแบบคุ้มสุดๆไปเลยอะครับผม
ถ้าโปรคุ้มสุดๆเลย ตอนนี้ทางร้านจะมีโปรโมชั่นกรอบพร้อมเลนส์กรองแสง มีให้เลือกหลายแพ็กเกจ เช่น จ่ายไม่เกิน สามพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท จะได้รับกรอบแว่น Rayban บวกกับเลนส์ Essilor ของแท้ประกันศูนย์ไทย หรือจ่ายไม่เกิน หกพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท จะได้รับกรอบแว่น Bolon Oakley Armani ค่ะ กรอบพร้อมเลนส์โปรเกรสซีฟก็มีนะคะ เริ่มต้นเพียง เก้าพันเก้าร้อย บาท หรือรับเฉพาะเลนส์อย่างเดียว เริ่มต้น ห้าพันเก้าร้อย บาท ผ่อน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ได้ สาม เดือนเหมือนกันค่ะ
อืมแล้วถ้าผมอยากผ่อนนานกว่านี้ได้ไหมครับ
ได้ค่ะ ผ่อนนานสูงสุดได้ สิบ เดือน แต่แค่ส่วนลดจะน้อยลงนะคะ
อีกคำถามหนึ่งครับถ้าเกิดว่าคุณลูกค้าเขาตัดสินใจตัดแว่นกับทางร้านเราแล้วเนี่ยผมอยากจะรู้ว่าคุณลูกค้าเขาจะได้อะไรกลับไปมากกว่าร้านอื่นครับ
อย่างแรกเลยนะคะ จะได้รับการตรวจวัดสายตาโดยนักทัศนมาตร แบบ Full Step เจ็ด ขั้นตอน สี่สิบห้า นาที และได้รับการตรวจโรคตาเบื้องต้นฟรี โดยไม่มีค่าใช้จ่ายเลย การันตีความคุ้มค่าที่สุดเลยค่ะ ส่วนคุณภาพและการบริการสามารถดูรีวิวได้ ทุกสาขามีแต่รีวิวดีๆทั้งนั้นเลย
แล้วการันตีเลยไหมครับว่าร้านเราเนี่ยถูกที่สุดเลย
ร้านเราไม่ได้ถูกที่สุด แต่คุ้มค่าที่สุดแน่นอน ถ้าเกิดกังวลในเรื่องของราคา สามารถตรวจสอบโปรโมชั่น และราคาของสินค้า ผ่านทางหน้าเว็บไซต์ของทางร้านก่อนได้เลย
ถ้าเกิดว่าอยากเข้ามาดูที่หน้าร้านสาขาบางนาตรงเนี้ยครับมายังไงได้บ้างครับ
ร้านอยู่ในปั๊มปตทแยกศรีอุดม โซนด้านใน ติดกับซอยศรีนครินทร์ ห้าสิบ สามารถขับรถเข้ามาจอดหน้าร้านได้ หรือเดินทางด้วยรถไฟฟ้าสายสีเหลือง ลงป้ายศรีอุดมทางออกที่สี่ได้เลยค่ะ
สุดท้ายแล้วครับมีอะไรอยากจะบอกกับคนที่กำลังจะตัดแว่นไหมครับ
ถ้าซื้อของถูกแต่ไม่ได้ใช้ก็แพงอยู่ดีค่ะ